นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Reverse 1999 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจก 2 โค้ดก่อนเลยนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งวิธีใส่คือให้เพื่อนๆกด ซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า setting แล้วก็กดคำว่าคำสั่ง 2 เลยเห็นไหมครับ exchange code แค่นั้นเอง อย่าลืมใส่นะ มันจะได้พวกเพชรแดงด้วยครับ ช่วยเพื่อนๆได้เยอะนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมีจะขออนุญาตพูดถึง 6 ข้อนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่แบบเล่นเกมนี้แล้วยังงงๆอยู่นะครับ จะทำให้ผู้เล่นเล่นเกมนี้ง่ายมากนะครับอันดับแรกเลยก็คือการรีหา ID ใช่ไหมเราควรจะรีหาอะไรเดี๋ยวมีขอแปะทีให้ดู ถ้าเพื่อนๆสามารถได้เซนทูเรียคือตัวซ้ายบนน้องดำเนี่ยจะเป็นตัวโจมตี damage ที่แรงที่สุดในเกมตั้งแต่ต้นยันจบ แต่ว่าอีก 4 ตัวก็เล่นได้อย่างตัวของหมีเนี่ย
Allows me to be
Eternity ก็เล่นได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างเดียวคือเวลาโจมตีเลือดมันจะลดก็เอาตัว heal มาช่วยแค่นั้นเองโจมตีแรงพอๆกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าเริ่มใหม่อยากเอาสุดใช่ไหมครับพยายามรีเอาเซนทูเรียตัวซ้ายบนเลย แล้วก็ เอาบาลูนก็ได้บาลูนตัวขวาบนครับอยู่ในตำแหน่งสีเขียว จะเป็นตัว heal ที่แรง หรือว่าเป็นพ็อกเก็ตก็ได้ แล้วก็ตัวสาย support เนี่ยเราควรจะเอาน้องนี่ครับนี่ น้องบูม หรือว่าอันอันก็ได้แต่ว่าหมีเชียร์น้องบูมน้องบูมมัน stun บอสได้ ultimate แรงกว่าตัว damage ด้วย แล้วก็มีในส่วน debuff ลดทั้ง defense ลดทั้ง attack มันคือตัวดีอ่ะ คือมีกับไม่มีเล่นต่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่อยากรีหนักๆใช่ไหมเพราะว่าการทำแบบนั้นต้องรีหนักๆ ก็ให้เริ่มมาเนี่ย เล่นไปถึงเลเวล3ครับ แล้วก็ ใส่โค้ด มันจะได้กระต่ายทองไอ้ตรงนี้ประมาณ 28 อัน เพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่ามีสอนแล้ว ให้เพื่อนพอลาเข้ามามันจะมี 4 ตู้ให้เพื่อนๆเปิดตู้ 3 ก่อนนี่ เอาเนี่ยครับ น้องบูน้องบูให้ได้ก่อนตัวหนึ่งพอน้องบูเสร็จแล้วก็ไปเปิดตู้แรก 30 โลมันจะไม่ใช่ตู้นี้นะ อีกตู้หนึ่งแต่ว่านี้หมีเปิดไปแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด 30 โล 30 โลเอาเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ เอา Eternity ครับตัวเนี่ย ตัวผู้หญิงสีขาวเนี่ย แค่นี้เอา Eternity พูดกับน้องบูเล่นง่ายครับ เกมกลายเป็นเกมง่ายไปเลยแค่นั้นเองอันนี้จบไปในส่วนข้อแรกแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะ การผูก ID อันนี้คนถามเยอะเพราะว่าบางคนซื้อตัวละครมาแพงใช่ไหมครับ3ตัว 4 ตัว tier S หมดเลย 5 600 1,000อะไรอย่างนี้ ส่วนบางคนที่อยากจะขายก็ไม่รู้วิธีผูกเหมือนกันกดซ้ายบนก่อนเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ครับขออภัย กดซ้ายล่างเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นตัว 3 ขีดไหม กดตัว 3 ขีดเสร็จแล้วเราค่อยกดคำว่า setting ครับ แล้วค่อยกดคำว่า account เห็นป่ะUse center กด go เข้าไปเลยครับ เห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกผูกก็กด account manager เพื่อนๆก็เลือกเห็นไหมอันนี้หมีผูก Facebook ประมาณนี้นะ อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมผูกนะ เพราะว่า บางทีเกมอัปเดตอ่ะบางทีมันจะมีเด้ง ID หลุดครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามผูกไว้ดีกว่า ชัวร์กว่า ถูกไหมครับ เกิดเกมเป็นอะไรขึ้นมา ID guest หลุดเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ ถูกไหมครับ อันนี้จบไปส่วน 2 ข้อนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 มี auto ไหมใช่ไหมครับ เกมนี้มี auto นะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปนะครับ วิธีการ auto ก็คือเพื่อนๆจะต้องผ่านด่านหนึ่งก่อน ถ้าเกิดไม่ผ่าน auto ไม่ได้ และเพื่อนๆจะต้องผ่านด่านแรกก็คือบทที่ 11 ก่อนครับ เนี่ย 1 11 พอผ่าน1ถึง11 เสร็จเนี่ยมันจะเปิดระบบ auto วิธี auto ก็คือเพื่อนๆกดด่านนั้นแต่ว่าเพื่อนๆต้องผ่านก่อนนะครับแสดงว่าเพื่อนๆกดขวาล่างคำว่า start ก็ได้ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีตรงขวาล่างเป็นรูปนาฬิกาให้เพื่อนๆคลิกอะเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆอ้าว นี่ กด start ก่อนนะครับ แล้วมันจะอยู่ข้างๆคำว่า start เห็นไหมนี่คำว่า start เห็นไหมที่เป็นรูปนาฬิกาทรายพอเพื่อนๆกดเสร็จมันก็จะมีระดับคูณ1คูณ2คูณ3ก็คือ ลงคูณ2คือลง2รอบคูณ3ลง3รอบเห็นไหมมันก็จะคูณ stamina ของเรา เพื่อนๆก็กดลง10เลยครับเดี๋ยวมีลงให้ดูตาหนึ่งขอคูณ1พอเนาะเพราะว่าจะเก็บเอาไปฟาร์มนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดลุยเลยครับแค่นั้นเองเดี๋ยวมันจะ auto ให้ เห็นไหมมีจะบอกว่าคอมแม่งเล่นเก่งกว่าเราอีกนะคอมแม่งประมวลผลเร็วมากปุ๊บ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  คอมแม่งคอมมันแบบCPU 900แม่งไม่ต้องคิดเลยดูดิปุ๊บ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 เสร็จแล้ว เนี่ยนะรู้วิธีแก้ทางบอสโอ้โห ตัดการโจมตีบอส2ทีเฉย buff attack ข้ามไปตายแป๊บเดียวจบมีจะบอกให้นะคอมแม่งเล่นเก่งกว่าเราอีก ไปเยี่ยงหายครับบอสครึ่งหลอดแล้วตอนนี้นะ นี่เห็นไหม buff ลด defense 3ดาวด้วยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับบอส อะไรจะขนาดนั้นครับบอส ultimate จบครับตายแน่ เจอ buff attack เข้าไปด้วยไปเยี่ยง 2,200 หายเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับ จบไปในส่วนการบอทนะครับตอนนี้ก็จบไปในส่วนข้อ 3 แล้วนะครับ อย่าลืมนะจะบอทต้องผ่านด่าน1-11 ก่อนนะครับแล้วก็ ต้องผ่านด่านนั้นด้วยถึงเราจะเปิดบอทได้นะครับเอาต่อไปขั้นที่ 4 ข้อควรข้ามขีดจำกัดเลเวลทำให้บวก status เยอะคือตอนแรกเกมเนี้ยมันจะเล่นตันถึงเลเวล30 ก่อนใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวละครเลยครับ อันนี้เกี่ยวนะมากเพื่อนๆเห็นคำว่า Insight ขวาบนไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราหาของมาพอเพื่อนๆปลดเสร็จเนี่ยมันจะปลดแคมเลเวลจาก 30 กลายเป็น 40 แต่ว่ามันจะกลับมาเป็นเลเวล1นะครับ แต่มันจะบวก status ตรงนี้เยอะมากบางคนหมีเห็นเล่นตันอยู่ 30 แล้วก็ไม่ทำตรงนี้มันจะไม่เก่งนะประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับการรวมการ์ดเป็น 1-3 ดาวแล้วก็บวกพลังโจมตี buff เพิ่มพลังให้ buff ซ้ายล่างอันนี้สำคัญมากนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆงงนะครับ เอาเป็นด่านบอสตะกี้แล้วกันมันน่าจะอยู่นานกว่า ไม่บอทนะครับมีขอไม่บอทนะจะเล่นให้ดูนะครับ คือเกมนี้เราสามารถจะเอาการ์ดมารวมกันได้เพื่อนๆเห็นไหมตรงขวาล่างเนี่ยเห็นไหม1ดาว1ดาวถ้าเราจะทำเป็น2ดาวคือเอาการ์ดแบบเดียวกัน1ดาวมาผสมกันแค่นั้นเองครับ อ๋ออย่างของหมีไม่มีการ์ดซ้ำเลยเนี่ยเฮ้ยการ์ดซ้ำไม่มีจริงเหรอวะมีเนี่ยครับนี่การ์ด buff เห็นปะเราก็จับเลื่อนมา1ดาวกับ1ดาวผสมกันจะกลายเป็น2ดาวและ ability ความสามารถก็จะบวกเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ อย่างตอนแรกอันเนี้ยยิงลด defense 15% เห็นไหมพอ2ดาวก็ 20% บวก damage ด้วย แต่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ ไอตัวนี้มีลืมชื่อแล้วว่าขออภัยนะเห็นป่ะถ้าเกิดสมมติ coin มันตรงเนี้ยมันจาก25กลายเป็น40เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกอันเนี้ยอันแรกครับ มันจะสามารถเอาตรงเนี้ยมาอัพการ์ดได้ เดี๋ยวหมีเล่นให้ดูครับ อันนี้เดี๋ยว
I believe in you.
ขอทิ้งการ์ดไปก่อนแล้วกัน
Here's this. This gives power to the Sempre caro mio Costerna Gola.
รอค่าโค้ชเขาโค้ช40ครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ โอ้38ขาด1เวนกรรมเวนกรรมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวหมีจะเก็บลบ debuff ไว้2นะครับ อันนี้เราก็มาบวกการ์ดกันเล่นนะเพื่อ อ่ะ วิธีจบ turn แบบไม่ลงการ์ดก็คือการเลื่อนการ์ดแค่นั้นเองครับอันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ค่าโค้ดอ้าวเวนแต่ว่าหมีโดนคำสาปโอ้โหจบกัน ก็เดี๋ยวหมีรอตาหน้าแล้วกันครับ
Gently. Flying handbag for only 3,000 sacred
ยิงขำๆไปก่อนหนึ่งทีครับโอ้โหบอสมันใช้ท่าไม่ตายเลยว่ะเอาเรื่องจัดๆเลย
Shall repay the sacrifice of you.
ต่อไปตอนนี้ค่าโค้ชเราจะเกินแล้วเห็นไหมครับนี่ครับนี่เราเลือกคำว่าคำสั่งแรกเห็นไหมโค้ชลบ40เราจะได้เป็นเส้นลุงนี้มาเราก็เอาไปใส่ การอัพดาวได้เลยครับอย่างเช่นสมมติอันเนี้ย debuff หมี2ดาวใช่ป่ะหมีก็จะเอาไปใส่มันก็จะผสมได้เลย เอ๋อ๋อโทษครับมันผสมได้แค่1ดาวนะเห็นไหม ต้องเป็น1ดาวกับ1ดาวนะถ้า1ดาวไปใส่2ดาวมันจะไม่รับนะครับนี่เห็นไหมอย่างที่หมีทำอยู่นะ งั้นหมีจะทำไงครับเห็นป่ะหมีก็เอามาใส่ตัวนี้จาก1ดาวกับ1ดาวก็กลายเป็น2ดาวแล้ว2ดาวกับ2ดาวก็เป็น3ดาวเห็นไหม เนี่ยครับเทคนิคนะการเล่นการอัพการ์ดการอัพดาว เห็นป่ะเนี่ยเราใช้3ดาวเนี่ยครับเดี๋ยวหมีให้ดูนะเห็นป่ะ เราลองดูผลของมันก็ได้ครับ มัน cancel ให้เราเลยอ่ะไม่เป็นไร cancel ก็ cancel เราก็รวมใหม่ครับ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหม3ดาวผลมันจะได้เยอะกว่า ถ้าเกิดเป็นใน1ดาวเนี่ยมันจะลดแค่ 15% 2 ดาวลด 20% ใช่ไหม นี่แล้วหมีก็ใช้ไม้ตายปิดเลย มี buff attack ก่อนด้วยครับนี่แค่นี้เนี่ยเทคนิคการเล่นง่ายๆ เทคนิคการเล่นก็คือ เนี่ยหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับเนี่ยทำ3ดาวให้ได้แล้วก็ buff attack ฝั่งเราแล้วก็ ลดป้องกันฝั่งตรงข้ามมาดอกละ500ปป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 โอ้โหบอสทีเดียวแตกครับ ทีเดียวบอสนี่เกือบหายเลยนะ เพราะว่าบอสโดนลด def 25% ขั้น3ด้วยครับเห็นไหมมันก็ทำให้เล่นง่ายเลยนะครับ เห็นไหมนี่เดี๋ยวหมี buff ปืนให้ดูอีกทีหนึ่งอ้าวมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวแฮะ ไม่เป็นไรครับเราก็ยิงเลยจบแค่นี้เอง จบไปในส่วนข้อ5แล้วนะครับสุดท้ายแล้วคือข้อ6นะ ข้อ6เนี่ยก็คือการจัดทีมที่มีการ buff พลังป้องกันและโจมตีครับ buff ตีหมู่นะ buff ได้ทั้งปาร์ตี้แล้วก็ buff ลด debuff ทั้งโจมตีทั้งป้องกันมีตัวละครไหนนะฮะสำหรับช่วงแรกที่ดีใช่ไหมครับก็คือตัวนี้เลยครับนี่น้องบูมที่หมีบอกเนี่ยแหละเพราะว่าเวลาเราใช้ท่าคำอธิษฐานเนี่ย นี่เห็นปะมันจะลดทั้ง defense และลด damage ฝั่งตรงข้าม 15% 2 turn แต่ถ้าเป็น2ดาวก็จะกลายเป็น 20 20 และถ้า3ดาวก็จะ 25 25% อย่างที่หมีใช้ เพราะนั้นเวลาใช้นี่คือโดนทั้งปาร์ตี้เลยครับมันมา5ตัวก็โดน5ตัวหมดมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ฝั่งเราได้เปรียบมากครับ ต่อไปตัวอย่างที่2ก็คือการ buff Attack นะก็เป็นนางเอกเลยใช้นางเอก buff ได้เลยเห็นไหมครับขั้นแรกก็จะบวก damage 15% แล้วก็นี่เห็นไหมขั้น2บวก20แล้วก็ขั้น3บวก 25% ก็มัน buff ทีทั้งปาร์ตี้นะมันจะทำให้เราเล่นผ่านง่ายมากครับเรา ลด defense ลด attack ฝั่งตรงข้ามแล้วก็บวก buff เรามันจะทำให้แบบ ต่อให้ทีมเราแบบกากกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะมันก็เล่นมันก็ผ่านได้แน่นอนนะ เอาเป็นว่า6ข้อนี้น่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ